สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง วันนี้ช่อง Smile NEWS ขอนำเสนอของดีในสมัยโบราณ ที่ใช้ท่องติดตัว คือคาถาอาคม คาถานี้มีชื่อว่า คาถาเจ็ดพระฤาษี บทนำ การลงเลขลงยันต์อักขระ เสกด้วยคาถาอาคมนั้น มีมาแต่โบราณ ผู้ที่ใช้ต้องมีความเชื่อถือศรัทธา และต้องเป็นผู้ฝึกสมาธิเป็นประจำจนชำนาญ มีสมาธิแกร่งกล้า สามารถจะกำหนดจิตให้เกิดสมาธิ ในขณะที่ใช้งาน สามารถสร้างอภินิหารและสำแดงฤทธิ์ได้ดังใจปรารถนา คาถานี้เป็นคาถาคงกระพันชาตรี ไม่เป็นที่เผยแพร่ ได้มาจากลุงของข้าพเจ้า ท่านใช้มาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มๆ และท่านได้มอบให้เป็นวิทยาทาน ตั้งแต่สมัยข้าพเจ้าเป็นเด็ก ได้ท่องจำจนขึ้นใจ ปัจจุบันลุงท่านถึงแก่กรรม ด้วยโรคชราภาพไปนานแล้ว ท่านบอกว่าใช้ป้องกันตัว หรือใช้ท่องกับพระเครื่อง และวัตถุมงคลนำติดตัว คุ้มครองป้องกันดีนักแล ก่อนท่องคาถานี้ ให้ตั้งนะโมสามจบ คาถาท่องดังนี้ โอมขลุกขลุกพระเจ้าให้คาถาปลุกพระเจ้าให้คาถาเสก เป็นคาถาเอกหรดี ของพระฤาษีทั้งเจ็ด เสด็จมาจากถ้ำพระคูหา มาสั่งสอนข้าพเจ้า ให้เนื้อหนังข้าพเจ้าแข็งดังเพชรทั้งเจ็ดเล่ม กระดูกของข้าพเจ้าแข็งดังแผ่นทองแดง พุทธังจักวาลังธัมมังจักวาลัง สังฆังจักวาลัง อนุตตโลอุสสะนะโมพุทธายะยะทาพุทโมนะ ขอบพระคุณครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่อง Smile NEWS ขอจบการรายงานสาระต่างๆที่น่ารู้ ไว้เพียงแค่นี้ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา สวัสดีครับ